รังแคเป็นปัญหาที่ทำให้คนส่วนใหญ่สูญเสียความมั่นใจ วันนี้ agenity จะพาไปรู้จักกับรังแคกันว่าเกิดมาจากอะไรและมีวิธีป้องกันได้อย่างไร หนึ่ง หนังศีรษะแห้ง สอง เชื้อราบนหนังศีรษะ มาลาซีเลีย คือเชื้อราบนหนังศีรษะประเภทยีสต์ที่เติบโตบนร่างกายตรงบริเวณที่มีความมัน และเชื่อว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดรังแคบนหนังศีรษะ สาม ความไม่สมดุลของฮอร์โมน ซึ่งผู้หญิงบางคนเกิดรังแคในช่วงที่มีประจำเดือนทำให้เกิดการผลิตน้ำมันที่หนังศีรษะมากขึ้น สี่ หนังศีรษะได้รับเคมีรุนแรงเป็นประจำ การดัดผมบ่อย ทำสีผมบ่อย ใช้แชมพูแรงๆ สเปรย์ฉีดผม ก็อาจจะทำให้หนังศีรษะถูกกระทบมากเกินไปเลยทำให้แห้งและมีการผลัดเซลล์ผิวที่เร็วกว่าปกติ วิธีการขจัดรังแคให้หมดไป สามารถทำได้โดยใช้แชมพูสระผมของ agenity ที่จะช่วยปรับสมดุลให้กับหนังศีรษะและเส้นผมทำให้ผมสุขภาพดีและแข็งแรง และควรงดใช้ตัวอื่นไปก่อนเพื่อหยุดการแพ้และเพื่อควบคุมความมันค่ะ ควรใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้แห้งด้วยลมเย็นไม่ใช้ลมร้อนและหลีกเลี่ยงให้เส้นผมไม่สัมผัสกับสารเคมีต่างๆบ่อยจนเกินไปค่ะ ที่สำคัญไม่ควรแกะหรือเกาหนังศีรษะค่ะ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการถลอกหรือทำให้หนังศีรษะอักเสบ และข้อสุดท้ายควรลดความเครียดรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ใครที่มีปัญหาเหล่านี้สามารถทักมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับผู้เชี่ยวชาญจาก agenity หรือหรือจะกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ